ครับ สวัสดีครับผมสวนทุเรียนแม่ปรียาครับผมอยู่ที่บ้านม่วง คุ้มดงสตอง หมู่2ตำบลตะกาดอำเภอกันทรลักษ์ครับผม วันนี้ ทางสวนทุเรียนแม่ปรียาเปิดแบบบุฟเฟ่เงาะครับผมเข้ามาทานเงาะในสวนได้เลย พื้นที่เงาะจำนวน2ไร่ด้วยกันเราเปิดแบบบุฟเฟ่แบบผู้ใหญ่เสียค่าเข้า60 บาท เด็ก 40 บาท จ่ายเงินแล้วก็เข้าไปทานได้เลย ไม่จำกัดเวลาครับผม ถ้าสมมติว่าจะเก็บกลับบ้านเรามีถุงไว้หน้าสวน เอาเข้าไปเลือกเก็บเอง แล้วก็เอามาชั่งออกอยู่ที่หน้าสวนกิโลละ50 บาทครับ หรือท่านใดที่มาแล้ว เข้ามาแล้วไม่อยากเข้าสวนเราก็มีบางผลไม้วางไว้ขายอยู่หน้าสวนเหมือนกัน เงาะโลละ50 บาทสวนทุเรียนกิโลละ200 บาทครับ รับประกันคุณภาพกับสวนแม่ปรียา มีทั้งระบบ GAP และก็ GI ระบบชาไว้ทางเกษตรเข้ามาทำให้เราครับผมป้ายผู้ที่มาเราจะเขียนให้ชัดเจนบอกว่าเปิด สวนแบบบุฟเฟ่ครับผู้ใหญ่ 60 บาท เด็ก 40 บาท จ่ายเงินตรงนี้แล้วก็เดินเข้าไปทานเงาะได้เลย อันนี้จะเป็นเงาะโรงเรียนครับ เราเก็บมาจากต้นเอามาขายไว้กิโลละ 50 บาท ส่วนนี้ เป็นพวง พวงนี้ก็2 โลครับผมนี่2 กิโล เราขายอยู่ที่พวงละ100 บาทครับเอาไว้ให้ไปกับผู้ที่เอาไปให้กับญาติ หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือครับนี่จะเป็นพวงแบบนี้จะสวยงาม ครับถัดมานี้จะเป็นทุเรียนครับทุเรียนภูเขาไฟเราของเราได้มาตรฐาน GAP และ GI ครับอันนี้เกิดว่าเราจะมาวางขายอยู่ตรงนี้ เราตัดคัดแก่มาจากต้นครับผมต้นอยู่ด้านในเราจะตัดมาแล้วมาวางขายแบบนี้ อันนี้เรามาตัด ไว้เพื่อให้กับลูกค้าที่เข้ามาเลือกครับผม ทุเรียนตรงนี้ขายกิโลละ200 บาทครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นลูกทุเรียนสุกครับ แล้วก็มีน้ำดื่มไปอยู่ที่หน้าสวนของเราครับ จะมีน้ำดื่มนะครับ แล้วก็ก่อนเราจะขายให้กับพวกท่านก็เราจะมีสติกเกอร์ครับสติกเกอร์ติดแบบ ตรงปลายปิงมันตรงนี้ครับผมปลายขั้วมันเนาะให้รู้ว่าออกมาจากสวนได้อย่างไรนี่ครับ แล้วก็จะมีทางส่งออนไลน์ด้วยครับ ออนไลน์ก็มีเราจัดส่งทั่วประเทศครับ เข้าสวนผู้ใหญ่ 60 บาท เด็ก 40 บาทครับ เราจ่ายเงินแล้วก็เดินเข้าไปทานเงาะได้เลยนะครับภายในด้านนี้ครับ
เป็นบุฟเฟ่เลยเนาะ
เป็นบุฟเฟ่ครับผม
แม่ปรียา
สวนแม่ปรียาเข้ามาแล้วเราจะมีไม้ครับไม้แบบนี้
โอ้มีไม้ให้เลย
นี่ครับ มีไม้เตรียมไว้ครับนี่ครับ
โอ้
อันนี้จะเป็นคุณแม่ปรียาครับ
มีไม้เตรียมไว้สอยเลย สวัสดีครับคุณแม่ครับนี่คุณแม่ปรียาเลยเหรอครับเนี่ย
ครับ ครับ
โอ้ตามชื่อสวนเลย
ตามชื่อสวนครับ เอาคุณแม่เป็นชื่อสวนครับ นี่ครับแล้วทีนี้ จะเป็นไม้ครับ ไม้เอาไม้ไว้เกี่ยว
สำหรับสับสอยเงาะนะครับ
ครับผม
โอ้ ดกเหมือนกันนะครับนี่
ครับนี่ครับบรรยากาศภายในครับ เนี่ย เข้ามาแล้วเราก็รับไม้แล้วก็เอามาเกี่ยวแบบนี้ครับเลือกเอาลูกที่สุกๆครับลงมาอย่างนี้ครับ เนี่ยเกี่ยวลงมา ปุ๊บเราก็ เกี่ยวอันนี้เราชอบเป็นลูกโดดๆครับปุ๊บเกี่ยว ตรงไหนเอ่ยมาอย่างนี้ครับ
ดึงเลย
ปุ๊บนี
โอ้จะมีไม้ให้ลูก่ค้านะครับแบบนี้
ครับ แล้วก็กิน
โอ้ลูกงามมากเลย
นี่ครับจะเป็นเงาะโรงเรียนทั้งหมดครับ
เงาะโรงเรียนทั้งหมดทั้งสวนเลย
ครับพื้นที่2 ไร่ครับผม
2 ไร่ด้านหลังนี่เป็นสวนทุเรียนเหรอครับ
สวนทุเรียนครับนี่ครับเงาะ
ตอนนี้นี่โอ้โหคุณผู้ชมดูนี่น่าทานมากๆนะครับคุณผู้ชมครับดูครับ
สวนเรานี่จะแบบเปิดแบบบุฟเฟ่ให้เข้ามาทานแบบนี้เลยแบบ
ครับ
ไม่จำกัดเวลาครับเราจ่ายเงินเข้ามาได้เลยครับ
ไม่จำกัดเวลาเลย เอาให้อิ่มเลย
เอาให้อิ่มเลยครับ
ให้อิ่มแล้วค่อยออกไปข้างนอก
ใช่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมสวนทุเรียนนะครับผม ด้านนี้นะครับผม สวนทุเรียนของผมนี่เนื้อที่3 ไร่ครับ116 ต้น
โอ้
116 ต้นด้วยกันเปิดขายแบบนี้นะ มา5 ปีแล้วครับ
ครับ5 ปี
5 ปีแล้วครับ อายุของต้นทุเรียนนี่12 ปีครับ
โอ้
12 ปีแล้วขาย ไม่ได้ขายให้กับพ่อค้าลงอย่างใดครับขายแบบให้ลูกค้าที่เข้ามานี่ครับ
เข้ามาที่สวนเลย
เข้ามาที่สวนครับให้พี่น้อง บ้านเราของศรีสะเกษหรือในประเทศของเราได้กินทุเรียนภูเขาไฟของแท้ครับ นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศแบบนี้เลยปีนี้ก็ถือว่า ผลผลิตอาจจะได้น้อยหน่อยครับเพราะว่าอากาศมันร้อนครับ
ครับ
บางสวน
โอ้ดกเหมือนกันนะครับเนี่ย
นี่ครับ
โอ้ดกนะครับคุณผู้ชม โอ้
ครับ
ต้นหนึ่งนี่ดกมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ก็ถือว่าไม่ดกมากปีที่แล้วดกมากกว่านี้ครับ
อ๋อดกกว่านี้เหรอครับ
ครับบางต้นก็ไม่มีผลผลิตเลย เกิดจากสาเหตุที่ว่าอากาศมันร้อนมากสะบัดลูกทิ้งครับ
โอ้อากาศมันร้อน
นี่เราก็จะขับรถเข้ามาแล้วก็มีบันไดพาดแล้วก็ขึ้นไปตัดกันเราจะคัด เคาะครับผมเช็คดูว่า ลูกนั้นแก่เราก็ตัดลงมาใส่ซาเล้งแล้วก็ไปวางขายอยู่หน้าสวนครับ
โอ้
บางคนที่ชื่นชอบเข้ามาเที่ยวในสวนเราก็เปิดถ้าเงาะหมดแล้วเราจะเปิดแบบไม่เก็บค่าเข้าแล้วเปิดให้ฟรีครับเข้ามาเที่ยวได้เลย
โอ้เปิดให้ชมฟรีอ๋อ
ครับตอนนี้เปิดเงาะอยู่ครับ
ครับครับ
นี่เข้ามาชมภายในครับผม แบบนี้ ของเรานี่มีราคาเดียวครับไม่มีแบบเกรดพรีเมียมคือ200มาตรฐานเลย
โอ้มาตรฐานเลย
ครับผมอยากได้ลูกแบบไหนมาเลือกเอาเลยครับ
โอ้ดีดี ให้เลือกเองเลย
เลือกเองเลยเราจะตัดลงมาใส่รถซาเล้งแล้วก็พอลงรถซาเล้งเราก็ เลือกเอาเก็บไว้เลยว่าเราลูกชุกลูกแบบไหนเราจับออกมาแล้วก็ไปชั่งกิโลด้านหน้าครับเอาไปบ่มไว้สัก 3-4 คืน แล้วก็เราจะมีวิธีการขั้นตอนบอกว่าเอาทุเรียนไปวางไว้แล้วควรทำอย่างไรและควรปอกช่วงไหนครับผม เมื่อกี้เราก็พาไปชมสวนเงาะและก็สวนทุเรียนแล้ว นี่เราก็จะพามาดูสวนสุดท้ายกันนี่ครับ ทุเรียนภูเขาไฟก็เชิญพ่อแม่พี่น้องทางราศีเนาะครับผมมาเที่ยวมาชมด้วยกันสวนทุเรียนแม่ปรียาครับ พิกัดก็อยู่ที่บ้านม่วงดงสตองหมู่2ตำบลตะกาดอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษหรือจะติดตามทางเพจก็ได้ครับผมเพจครับพิมพ์ไปว่าสวนเงาะและสวนทุเรียนแม่ปรียาครับ เบอร์โทรก็ 0869757752 ครับ โทรมาหาผมเลยผู้ช่วยสิทธิศักดิ์ ยินดีรับคือรับสายตลอดครับผมฝากด้วยนะครับผมสวนเงาะและสวนทุเรียนแม่ปรียาครับผมครับ